หาทองคำมันคือเงินของพระเจ้าจริงๆนะทุกท่านทุกท่านลองนึกดูดิว่าถ้าตัดเรื่องมูลค่าทองออกไปนะนะครับ ตัดเรื่องแบบคุณค่าออกไปนะไม่แค่เป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งเองสำหรับทองคำอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ยนะครับ จริงๆนะมันแค่แบบเป็นอันแบบสีทองอะไรเงี้ยนะครับ สีเหลืองอะไรเงี้ยอย่าง yellow สีเหลืองอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแค่อันหนึ่งเองแต่ทุกคนบอกว่ามันมีมูลค่าเขาบอกกันมาว่ามันมีมูลค่าและเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด สินทรัพย์ที่ ทุกคนอยากจะเก็บไว้นะครับ ทุกคนคิดว่ามันปลอดภัยที่สุด มันก็คือมีมูลค่าที่สุด สำหรับทอง เออ ถูกปะถ้าตัดเรื่องมูลค่าไป มันไม่มีอะไรเลย นะครับ จริง ๆ นะ เออ ซึ่งผมก็แบบรู้สึกว่าคือส่วนตัวนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรคนที่ลงทุนหรือว่าเทรดอะไรทองนะ ซึ่งผมเองก็ผมบอกตรงเลยว่า ผมก็เทรดเทรดเหมือนกัน แต่ว่าคือมันก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบมันเหมือนกับเงินของพระเจ้าอ่ะ